ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้ Canva ai นะครับในการออกแบบภาพหรือ generate ภาพออกมานั่นเอง นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการว่าเราจะใช้ Canva ai อย่างไรนะครับเมื่อคุณล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นหน้าตาของ ตัวโปรแกรมดูแพลตฟอร์ม Canva นะครับในรูปแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ด้านซ้ายมือแถบซ้ายมือมี Canva ai นะครับ เราจะให้เขาทำอะไรเราสร้างภาพ อ่า ลองดูนะครับว่าเราจะให้เขาสร้างภาพอะไรนะครับ ผมจะ บรรยายว่าจะให้เขาสร้างภาพอะไรนะครับว่า เอาลักษณะภาพในจินตนาการ ภาพ เครื่องบิน กำลัง บิน ลง ที่สนามบินแล้วกันนะครับ มี แสง ดวง อาทิตย์ กำลัง จะ ตกยามเย็น อ่าเป็นเครื่องเป็นภาพเครื่องบินอ่าโดยสารแล้วกันโดยสาร กำลังบินลงที่สนามบินมีแสงดวงอาทิตย์กำลังตก ยามเย็น แล้วก็ มีฉากหลัง มีฉากหลังนะครับเป็นภูเขาแล้วกัน ครับ มีฉาก หลัง เป็น ภูเขา สี เขียว นะครับ โทนสี โทนสีของ ภาพ เป็น ลักษณะ สีสันสดใส เหมือนตอน หลัง ฝนตกแล้วกันเอาบรรยายภาพไปเลยนะครับเดี๋ยวผม เอาจินตนาการของเรานะครับ ภาพเครื่องบินโดยสารกำลังบินลงที่สนามบินมีแสงดวงอาทิตย์กำลังจะตกยามเย็นมีฉากหลังเป็น ภูเขาสีเขียวโทนสีของภาพเป็นลักษณะสีสันสดใสเหมือนหลังฝนตก ส่งแล้วนะครับ ได้แล้วครับ นี่ครับภาพของผมเมื่อสักครู่ ดูครับภาพที่ผม generate ออกมานะครับ นี่คือ prompt ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ เป็นภาพสิงโตพื้นหลังเป็นป่ากำลังต่อสู้กับเสือ อ่าดูนะครับนี่มีแต่ภาพสวยๆนะครับนี่ดูครับภาพที่ผมได้มาผมก็โหลดไว้นะครับ นี่ก็คือ Ai ของ Canva นะครับ สามารถ generate ได้ดูลักษณะภาพที่ผม generate ไว้นะครับ สวยนะครับนี่ ดูครับอ่ามีคนพื้นหลังนะครับเป็นภาพอย่างสวยงามเลย ดูนะครับ ผมใส่พร้อมเข้าไป ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับนะครับ นี่แต่ภาพสวยๆนะครับ ขึ้นอยู่ที่เราใส่พร้อมเข้าไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมบรรยายภาพเข้าไปครับสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ หากใครที่คิดได้ก็สามารถใส่พร้อมด้วยตัวเองเรียนรู้ไปได้ตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้ Ai ในโลกของปัจจุบันนี้ไปเร็วมากนะครับ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ
หากท่านผู้ชมผู้ฟังดูแล้วชอบใจก็ฝากสนับสนุนเราง่ายๆ ด้วยการกด Like กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ หรือไม่ก็เคาะกระดิ่งรัวๆ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ